สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวง โดยทำนาย เป็นรายเดือนนะคะสำหรับเดือนธันวาคมนี้ว่า ดวงชาวราศีกันย์นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างกับช่วงเดือนนี้หรือว่าดวงในเดือนธันวาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ การนับราศีนะคะก็นับตามที่คุณเลือกได้เลยเอาที่มันตรงกับใจคุณมากที่สุดเพราะว่าเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะแบบว่า มีราศีที่ตรงใจตัวเองอยู่แล้วอะค่ะว่าอันไหนที่ฟังแล้วมันตรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะการทำนายนะคะจะทำนาย รวมๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ เดี๋ยวขอเปิดดวงก่อนเลยค่ะว่า ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพลังงานไพ่10ใบค่ะ ใบแรกขึ้นมาเลย ชาวราศีกันย์นะ ช่วงนี้คุณน่าจะเป็นคนที่ ถือว่าค่อนข้างแฮปปี้อยู่ในชีวิตไม่มีอะไรมากมายให้คุณเครียดบางคนอาจจะแบบว่า ชีวิตแบบว่า เฮฮาสุขสันต์อะไรอย่างเงี้ยนะ กินอิ่มนอนหลับก็เป็นได้นะบางคนแล้วก็บางคนเรื่องความรักก็ถือว่าช่วงนี้มันก็แบบ ถือว่าไปได้เรื่อยๆมีความสุขเฮฮาอยู่ แล้วก็ใบที่2คุณได้เป็น The Lover เลยติดกันเลยกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ วันนี้เราจะมาดูเรื่องงานกันแต่ก็คือขึ้น The Lover ขึ้น9ถ้วยขึ้นมาแปลว่าความรักของคุณนั้นน่ะก็คือช่วงเนี้ยมันมีความแฮปปี้ดีนะ มีความแบบว่ากระชุ่มกระชวยมีความแบบทำให้คุณรู้สึกเลยบางคนแบบว่าอยู่กับคนมีอายุมากกว่าแล้วก็ทำให้คุณน่ะแบบว่าเหมือนแบบเจอคนที่โตกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้คุณน่ะอาจจะแบบว่ามีความคิดที่โตขึ้นไปกับเขาด้วยนะชาวราศีกันย์ ใบที่3 Strength ขึ้นมาโอ้คุณนะ คุณอะ ถ้าคุณนะ งงมากเลย ในเรื่องของความรัก <chuckles> ขึ้นกับความรักอีกแล้ว อันนี้เป็น Strength Strength เป็นไพ่คู่ ไพ่แห่งความรักที่แฟนของคุณเนี่ย เขาก็ช่วงเนี้ยมีการยอมคุณมากขึ้น บางคนอาจจะแบบว่า ชอบอยู่แล้วนะ คนที่ยอมคนอะไร แฟนที่ยอมเราอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนช่วงเนี้ยแฟนคุณเขายอมคุณนะ คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย แฟนคุณเสียเปรียบช่วงเนี้ย คือเขาอาจจะต้องเป็นคนยอมคุณ แล้วก็ ต่อไป ที่ผ่านมามันมีความเครียดเกิดขึ้นของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องงานก็เหมือนกัน มีความเครียด มีสภาวะความกดดัน ความเครียดที่ทำงานค่อนข้างแบบว่าสูงเลย บางคนเจองานที่เกี่ยวกับเรื่องของ อารมณ์ของคน บางทีคุณอาจจะเจอคนอารมณ์แบบแรงๆในที่ทำงานนะ แล้วคุณก็ได้ไพ่พระขึ้นมานะคะ ไพ่พระอีกแล้วก็คือว่า The Hierophant แปลว่าคุณเองเนี่ยก็มีองค์เทพ เอ้ย องค์พระขึ้นมาคุ้มครองปกป้องดวง บางคนไหว้พระทำบุญสวดมนต์บ่อยๆ ก็ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคัดสรรสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับคุณ บางคนนะคะ แบบเหมือนอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอะไรเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ๆก็เหมือนดึงคุณให้กลับขึ้นมานะอะไรเงี้ย โดยบางทีอะไรเงี้ย คือ ในช่วงเนี้ยชีวิตคุณน่ะค่อนข้างแฮปปี้เลยแหละ เกี่ยวกับเรื่องของ คนรัก คนรอบตัวค่อนข้าง ให้การสนับสนุนคุณ แฮปปี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างดี แล้วชาวราศีกันย์ ต้องบอกว่าตัวคุณอย่ากดดันกับตัวเองมากเกินไปนะ มันเกิดความเครียดความกังวลความแบบว่าจริงจังไปหมดเลยในชีวิตบางทีพอช่วงเนี้ยอะไรๆมันดีขึ้นในเรื่องของความรักความเรื่องของคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นกลายกลับเป็นว่าคุณน่ะ จริงจังกับตัวเองกับชีวิตกับความเครียดหรือว่าบางทีอะคุณเองอะก็อาจจะระวังมีปัญหากับผู้ชายผิวสองสี คนหนึ่งนะบางคนทำงานที่ทำงานมีผู้ชายผิวสองสีอะไรเงี้ยคุณก็ต้องระวังเขาด้วยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าไม่เอาใครเหมือนกันใส่แบบ เป็นคนใส่เดี่ยวแบบว่าใส่แบบว่าเต็มที่ถ้าแบบว่าถ้ามีปัญหามีอะไรเงี้ยคนคนนี้ก็ใส่คุณยับอะไรเงี้ยในเรื่องของการงานเนาะ ก็ต้องระวังเนาะระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดข้อขัดแย้งข้อถกเถียงได้เพราะว่าตัวราศีกันย์เนี่ยบางทีต้องเข้าใจว่าตัวคุณเองก็มีความเป็นคนที่พูดจาตรงแล้วแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะเกิด การที่ทำให้มันเกิดแรงปะทะได้ช่วงนี้งดแรงปะทะได้ยิ่งดีเลยนะคะส่วน ใบถัดมานะคะ 3เหรียญ 3เหรียญ คุณได้3เหรียญในที่นี้ก็คือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีรายได้ที่เป็นรายได้เสริมเข้ามา คืออาจจะเป็นรายได้ที่มีคนสนับสนุนคุณก็ได้ ช่วยเหลือคุณก็ได้ อาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของงานใหม่ๆที่เข้ามาให้คุณเข้ามาเลือกให้คุณแบบเข้ามาแบบได้เงินเพิ่มอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ดีมากถ้าช่วงเนี้ยคิดอยากจะหางานเสริมอะไรนะ มันก็มีอะไรที่แบบว่ามีคนช่วยอยู่แต่คุณต้องไม่ปะทะกับใครนะ ช่วงนี้คุณต้องทำตัวแบบว่า น่ารักน่ารักหน่อยอะนะ ถ้าคุณยิ่งน่ารักน่ารักนะ เขาเรียกว่าอะไรอะโชคดวงมันเข้าข้างคุณอยู่ในตอนเนี้ย ถ้าคุณทำตัวดีนะ หลายๆอย่างมันก็ดี ถึงแม้ราศีกันย์ชีวิตคุณมันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดไว้ แต่มันมีอุปสรรคบ้างบางครั้ง บางทีมันอาจจะมีเรื่องของกิเลสไปบ้าง อยากอะไรสิ่งยั่วยุอะไรที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนว่าคือคุณอาจจะต้อง ระงับมันให้ดี เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยในช่วงเนี้ยเดี๋ยวมันจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรัก หรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะซื้อของให้คุณ หรือมีการเติมเต็มความรักให้กัน แล้วก็อุปสรรคของคุณบางทีมันก็เป็นเรื่องของความรัก นั่นแหละค่ะ ที่บางทีมันจะทำให้คุณอะรู้สึกว่ามันเหนื่อย แต่ก็แน่นอนว่าถ้ามันผ่านไปได้อะ พวกคุณก็จะเป็นคู่ ที่แท้จริง เพราะว่าไพ่ของพวกคุณเนี่ยส่วนใหญ่ราศีกันเนี่ยก็จะเน้นนะ เน้นนิดนึงไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ช่วงส่วนใหญ่ในช่วงนี้เหมือนมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่ามัน happy ending อะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องของการงานบอกเลยว่า พระที่ทำงานคุณค่อนข้างดีมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงานคุณค่อนข้างดี คุณพยายามไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำงานคุณไว้นะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะไปช่วยให้กับคุณน่ะ ในเรื่องของ การทำงานให้มันง่ายขึ้น คือคนกองเนี้ยอาจจะต้องระวังเรื่องนิสัยตัวเองนิดนึง เอ้ยไม่ใช่คนราศีกันเนี่ยต้องระวังนิสัยตัวเองนิดนึง บางทีนิสัยคุณมันจริงจังใจร้อนเกินไปทำให้คนน่ะไม่ค่อยชอบคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยคุณอาจจะต้อง คือคุณเองอะจริงๆคุณก็เป็นที่รักนะ แต่คุณต้องลดความเป็นตัวเองลง นิดนึง แล้วก็ strength หลายๆอย่างมันก็เขาก็ให้การยอมรับคุณอะเขาก็เหมือนแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานเขาก็ดีอะในช่วงเนี้ยเนาะ การเงินน่ะยังไม่โดดเด่นมากเท่าไหร่อาจจะได้เงินจากงานทั่วไปเดี๋ยวเราขอไปดูแล้วกันว่า ไพ่ขึ้นไม่ค่อยชัดเรื่องงานเลยอะราศีกันย์ เดี๋ยวขอเปิดพลังงานให้มันชัดกว่านี้นิดนึงเนาะ ขอดูไพ่5ใบค่ะ ใบเดิมเลย เดวิล ใบเดิม เดวิล คุณต้อง ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ เขากำลังเพ่งเล็งคุณนะ แต่เพ่งเล็งที่เนี้ย การงานคุณขึ้นมาแล้ว การงานคุณขึ้นมาแล้วแหละค่ะ คุณน่ะต้องระวังหัวหน้างานของคุณดีๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ ในที่ทำงานดี เพราะว่าตอนนี้เขาเพ่งเล็งคุณอยู่ หรือว่าบางทีอ่ะ บางคนอ่ะ เขาอาจจะอยากให้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แต่แบบว่าตัวคุณเองอ่ะ เขาอาจจะมองว่าศักยภาพคุณมันจะพอไหม คุณยังเล่นอยู่ไหม ยังแบบว่าทำตัวแบบว่าเหมือนเดิม แบบว่าทำตัวอิสระ ทำตัวแบบว่าเรื่อยๆเปื่อยๆอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็มีคนที่แบบว่าคอยดูคุณอยู่นะ แบบว่า เขาอะมองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะรับผิดชอบกับงานที่มันสูงขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ราศีกันย์ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้ แต่มองว่าตัวคุณเองอะบางทีคนราศีกันย์อยากเปลี่ยนงาน อาจจะรู้สึกเบื่อกับงาน ขี้เกียจกับงานอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ตอนเนี้ยมันอยู่ใน การเพ่งเล็งอยู่แหละ ว่าเขาจะให้คุณน่ะไปทางทิศทางไหน แต่มองว่าไปทางที่ดีขึ้น แล้วสภาวะที่ทำงานมันเครียด คุณเลยรู้สึกว่า โอ๊ย มันเครียดอะ บางทีเบื่อ ฉันไม่ค่อยชอบอะไรแบบที่มันซีเรียสขนาดนี้ ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเป็นคนซีเรียส แต่คุณไม่ค่อยชอบแวดล้อมที่มันซีเรียส แสดงว่าตอนเนี้ย คุณน่ะอาจจะรู้สึกแบบ กดดันนิดนึงกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานเนาะ ราศีกันย์ แต่เขาก็ถือว่าไม่ได้แบบว่าเลวร้ายอะไร เขาก็ถือว่ามองคุณแบบอย่างตรงไปตรงมานะคะ ถ้าคุณดีอะไรเงี้ย เขาก็พร้อมที่จะแบบว่าปรับให้คุณ ปรับเปลี่ยนให้คุณแบบขยับขยายโตขึ้น ในเรื่องของการงานนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรคุณบ้าง ไพ่อยากเตือนอะไรคุณนะคะ เดือนธันวานี้ ไพ่อยากจะเตือนเรื่องของ การ การเงิน การเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะ มีโชคทางการเงิน นะในช่วงเนี้ย คุณลองไปเสี่ยงลอตเตอรี่ดู คุณมีดวงเรื่องโชคลาภอยู่นะราศีกันย์ แล้วถึงแม้ว่าชีวิตคุณที่ผ่านมามันเหนื่อย มันเหมือนคนที่คุณน่ะรู้สึกว่าดวงคุณมันไม่มีโชคอะ มันเป็นคนอับโชคจังเลย ไม่มีโชคไม่มีลาภกับเขาเลย คุณลองดูนะ คุณน่ะอาจจะมีโชคลาภหรือบางทีโชคของคุณน่ะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องหวยเรื่องอะไรก็ได้นะแต่บางคนลองไปเล่นก็ได้บางคนแบบว่าอาจจะได้อย่างอื่นเช่นมรดกทรัพย์สินที่ดินหรือว่าอะไรที่มันเป็นส่วนแบ่งเกี่ยวกับเรื่องของ อาคารบ้านเรือนก็ได้เป็นส่วนแบ่งเขาอาจจะมาแบบได้รับตรงเนี้ยเนาะแล้วก็ คุณอาจจะแบบว่าได้เงินมาแบบว่า เอามาขยายต่อด้วย แล้วคุณก็ต้องดูดีๆว่าในช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีเกณฑ์แบบว่า ติดต่อสื่อสารเดินทาง นะราศีกันย์หรือว่าบางคนทำงานออนไลน์ช่วงนี้ถือว่าโอเคนะในการทำงานออนไลน์หรือว่าคิดจะทำงานที่มีหุ้นส่วนอะไรเงี้ยคุณทำ2คน ทำร่วมแบบ2คนน่ะก็ดีนะในช่วงเนี้ยแล้วคุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกแล้ว The Magician ตัวคุณเองก็ช่วงเนี้ยคนที่เป็นสายมูอะไรเงี้ยคุณจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าเหมือนคุณน่ะก็จะมีโชค มากขึ้นถ้าคุณยิ่งแบบว่ายิ่งมูนะ แต่คนไม่ได้มูอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะแบบน้อยกว่าคนที่เขาเป็นสายมูสายบูชาสายอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ ช่วงนี้ก็มันก็มีคนสนับสนุนคุณดีแหละเนาะเรื่องถ้าเป็นเรื่องของ การงานอะไรอย่างเงี้ย คนที่ทำงานเขาก็ support สนับสนุนคุณดีเพียงแต่ว่าคุณน่ะเหนื่อยกับการทำงานคุณน่ะซีเรียสจริงจังเคร่งเครียดกับการทำงานเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะคุณทำอยู่คนเดียวบางครั้งเนาะ โอเค สำหรับชาวราศีกันย์ ก็อะไรที่ดูไปแล้วมัน ตรงไม่ตรงยังไงนะคุณน่ะ ช่วยเอามาแชร์ให้ฟังด้วยนะคะลองเอาไปพิสูจน์ดูนะว่า เดือนธันวาเนี้ยมันจะเป็นอย่างที่แฮมพูดไหมนะลองไปดูก่อน แล้วก็ถ้ายังไงนะคะก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะสำหรับใครที่อยากฟังดวงความรักแบบละเอียดนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะลงไว้ให้ชาวราศีกันย์ได้ฟังกับเดือนธันวากับความรักเดือนธันวาของคุณนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ